อ่านะครับมื้อนี้สิเป็นการประกอบแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จากศูนย์รวมช่างนะฮะสารพัดช่างสีเฮ็ดกันนะครับมื้อนี้นี่ตอนนี้กำลังเอา submerse ลงอ่ะเอาลงเลยครับลงเลย ลองเบิ่งครับบอนี่ลึกสี่สิบเอ็ดเมตรนะครับ submerse พันห้าร้อยวัตต์นะครับใส่ ใส่แผง mono half สี่หนึ่งศูนย์นะครับจำนวนสี่แผง ถ้าเบิ่งนะครับว่ามันสิได้น้ำแห้งบ่แห้งส่ำไหนหรือว่ามันสิได้ผลหรือบ่ได้ผลนะฮะ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งเอาสายบ่ สายนี่คู่กันเนาะ อ่าตอนนี้ก็เอาลงนะครับเอาทอลงนะฮะ เอาทอลงครับ ทอที่หนึ่งนะฮะใส่อยู่ประมาณแปดท่อนนะครับ ใส่ประมาณแปดท่อนนะฮะทีมงานสารพัดช่าง
อ่าท่อนที่สองท่อนที่สอง
ท่อนที่สองเอาแน่นๆเด้อ เป็นการประกอบท่อนะครับ
ห้องไว้ครับเดี๋ยว
ฝาท่อนะครับ หมุนเข้าให้แน่นนะฮะ หมุนเข้าไปหมุนเข้าไป
สี่ร้อยสิบห้าวัตต์
หมุนเข้าไปเลยครับหมุนแน่นๆครับ อ๋อ
สี่สี่สิบหกเลย
กุญแจเข้ามา
มันสี่แผง
เสมอกัน มันล็อกอยู่บ่ล่ะ อยู่มันล็อกตัวเดียว
ล็อกครับ
อยู่ โอ้
submerse นะครับพันห้าร้อยวัตต์
เออ
ยี่ห้อยังก็สร้าง
เฮดโลโล
เฮนดูโรนะครับพันห้าร้อยวัตต์ออกสองนิ้วเนาะ
อ่า
น้ำเป็นยังไงครับวันนี้ครับ
โอ้เต็มท่อเต็มท่อ
เต็มท่อแล้วแม่นบ่
เต็มท่อเย็นเย็น
เย็นเย็นนะครับสุดยอดบ่
เออ
โอ
ประมาณบ่ายโมงกว่าบ่ายโมง
้ ตอนนี้แดดมันแดงดอครึมๆเนาะ
อ่า
แดดแดดกับบ่แห้งก็ยังออกเต็มที่นะครับ
อ่า
ผ่านนะครับ
ผ่าน
ผ่านครับโอเคครับสุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดครับ
ผ่าน
สี่แผง
น้ำจากปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ พันห้าร้อยวัตต์ เฮนดูโร สภาพอากาศก็ครึ้มๆนะครับแต่ว่าน้ำก็ออกดี ออกเต็มดีนะครับ ปริมาณน้ำก็โอเคเลยนะครับ